สองค่ะ
อ่าเซย่ามาตัดไหม28 วันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยี่สิบเร็วมากยี่แปดวันเนาะ
อืม
ก็ถือว่าแบบโอเคทุกอย่างเมื่อกี้เจอคุณหมอแล้ว
เป็นไงบ้าง
คุณหมอก็บอกว่า ดีมากหมอแบบเหมือนปลื้มด้วยนะ
เออ
หมอเหมือนแบบว่าภูมิใจด้วยนะ คือเขาก็ถ่ายรูปเราไปเยอะมากอะไรเงี้ย
ก็ภูมิใจสิหน้าผากเยินขนาดนั้น
ไม่เขาบอกว่าจริง ๆ อ่ะ ตอนแรกอ่ะ ตอนที่ทำเสร็จใหม่ๆอ่ะเขาคือเมื่อกี้เดินเข้ามาหมอพูดคำแรกเลยบอกว่า สวยกว่าที่คิด
สวยกว่าที่คิด
ถ่ายถ่ายถ่ายคลิปไม่ทัน
เออ ใช่อืมเห็นไหม
อืมกดอัดคลิปไม่ทัน
เขาบอกสวยกว่าที่คิดนะเนี่ยโอ้ตายแล้วสวยกว่าที่คิดเขาเหมือนแบบเขาเขาก็ดีใจอะที่มันออกมาแบบดีอะไรอย่างเงี้ย อืมใช่ เขาก็แบบถ่ายรูปฉันไปประมาณสองร้อยห้าสิบรูป
ไม่
แต่ยิ่งไปกว่านั้น
ฟิล์มหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
แต่ยิ่งไปกว่านั้นคือ
หน้าผากกว้างขึ้นสวย comeback เลยนะคะตอนนี้
ใช่ สวย comeback แล้วที่สำคัญเลยคือ หน้ามิติหน้ามันเปลี่ยนไปเลย เพราะว่ากี้ก็แนะนำให้ทำ Foxy Eye ด้วยเนาะตอนนั้นแบบว่าขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ตาเราดูยาวขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะยกคิ้วอ่ะมันจะดูยกขึ้นด้วยคือ คือเราคิดว่าคนความเข้าใจของคนบางคนจะคิดว่าทำหน้าผากก็คือแค่ทำหน้าผากถูกไหมแต่จริง ๆ การทำหน้าผากอ่ะมันเปลี่ยนทั้งตา
อืม
ทั้งอะไรหมดเลย
ของเซย่ายกคิ้วด้วย
อ่าใช่ไหมมันก็เลยขึ้นไป
เพราะว่าตัดขมวดคิ้วแล้วก็เย็บข้างใน
อ๋ออ๋อ มันก็เลยดูเหมือนแบบ
เท่ากับยกคิ้ว
ตลบขึ้นไปนิดนึง
ใช่ใช่
มันก็เลยเหมือนทำให้ตาเราจากที่มันชิดคิ้วหน่อย มันก็จะสูงขึ้น
ใช่
สวยขึ้น
ค่ะ
ดูเป็นดารา
เป็นไงคะมาเห็นระยะทำไหมคะ
อืม
เห็นแล้วก็อยากจะบอกว่า
นางถามว่าฉันต้องทำไหม
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมเออ
จริงจริงก็นางบอกว่านางก็ส่องกระจกที่บ้านนางก็แบบดูหน้าผากตัวเองอ่ะแล้วฉันก็หน้าผากฉันก็เริ่มมีริ้วรอยแล้วอ่ะฉันอยากจะทำให้ตึงแบบนี้แบบเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าใจเย็นก่อนเดี๋ยวก่อนนะถ้าอยาก
เออ
ไม่
ทำปรึกษากี้
ไม่ อยากจะบอกว่า พอแล้วนะ
มาถึงจะยาก
อันนี้อันนี้บอกตัวเองหรือเปล่ามา
เออ เออ ไม่หมายถึงเซย่าพอได้แล้วนะ
เออคือสวยแล้ว
เอาละเรามาพอยัง
มายังไม่พอ ต่อไปก็เป็นหนักของฉันแล้วนะ
เออตาวะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณกี้มากนะที่แบบดูแลอย่างดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันตัดใหม่ก็มาตลอดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะเช่นกัน
แล้วก็แนะนำดีมาก
อืม
ถามอะไรแบบสงสัยอะไรไลน์ไปก็คือไม่ถึงห้านาทีตอบ
อืม
รสมากรักมาก
ได้ แล้วเดี๋ยววันนี้เอาน้ำมะพร้าวไปด้วยนะ
เอาไปทำไม่ล้างหน้านะเฮียนี่เล่นมุกนี้ไง
ไปล้างหน้าแล้วก็นำมะพร้าวเน่าด้วยเอาไปกิน
เห็นไหมดูสิคะทุกคนยังไงดี โอเคก็มาทำกันเยอะๆนะคะ
เดี๋ยวถ้าตอนพี่เซย่าหมุนหน้าไปมาซ้ายขวาให้นะคะ ดีมากค่ะ เหมือนแคทริโอนาเกย์
จะเอาไป เอาไปประกบ
ไม่ได้นูนข้างบนเนี่ย
ค่ะ
เวลาไล่แล้วเราไล่ไปให้สูงข้างบนมันดึงให้หน้าผากสูง
มันก็จะสูงขึ้นได้
มันแต่งเออมันแต่งให้มันได้ไงก็ไปไม่หมด
ซีเมนต์มันดีมากเลยนะคะ คุณหมอเนาะ
ให้คะแนนเท่าไหร่คะ
เต็มสิบ เกินร้อย ถ้าเลยไปร้อยให้ร้อยห้าสิบ
ครับดีใจก็ดีแล้ว
ดีใจดีใจมากค่ะ
ดีใจมาก
เพราะว่าตอนแรกลุ้นมากว่าแบบ ตายแล้วมันจะแบบยุบมันจะบุ๋มไหมมันจะอะไรไหมแต่คุณหมอก็บอกว่าทำอยู่นานมากสามชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย ก็แบบว่าเต็มที่อ่ะหมอก็ไม่คือไม่สวย ไม่สวยไม่เย็บ อ่ะ ใช่ไหมคะคุณหมอ
ไม่สวยไม่เย็บกลับไปไหม
ไม่สวยไม่เย็บ ก็คือเปิดไว้อย่างนั้นแหละ คือหล่อจนกว่าจะสวยนะคะ ก็มาปรึกษากันได้ค่ะ
อันนี้คือคือเรื่องจริงแล้วนะ
เอาไปเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สวยมากเลย
พี่สวยไหมเออสวยเกินไปปะเปลี่ยนปะ
สวยมาก
เออ โอ๊ยเออ นั่นแหละแล้วเมื่อไหร่จะนัดกันล่ะนี่ TikTok มันบล็อกปะวะคิดว่าความรุนแรงอ่ะ
ถ้าทำอย่างเงี้ยมันบอกนะอารมณ์เหมือนความรุนแรงอะไรเงี้ย
มันบล็อกปะวะ เออ นั่นแหละ ก็ก็เนี่ยก็อย่างนี้เลย พี่ทำอะไร
อ่า
ไปส่งค่ะ
น้องเจนไปเอ้ยพี่จะผลักกูตกบันไดปะเนี่ย
ไปส่ง กู กูไม่ผ่านกูถีบนะ
ไปแล้วนะคะน้องเจนขอบคุณนะคะน้องกี้
พี่กี้ พี่กี้เล่นบ่อยจนเหมือนเป็นเรื่องจริงอ่ะ
และดู และดูรุนแรงมากเลยอ่ะ
คือไม่คือสวยขึ้นแล้วไง
ไปได้แล้วไปได้แล้วพี่ดอก
ไม่อยากจะที
คือคลินิกนี้ห้ามสวยกว่าพี่กี้แล้วนะที่โรงพยาบาล
ห้ามสวยกว่าเอเจนต์นะคะบอกก่อนนะ
ใช่
โอเค อุตส่าห์เนี่ยอุตส่าห์บอกว่าไม่ต้องลงมาส่งอ่ะ
แล้วลองชิมดูนะว่าโอเคไหม
เนี่ยเหรอ ใส่อะไรให้กูแดก
ว่าว่าหมดอายุจริงไหม
เออเจอกัน
ไม่จริงๆจริงๆตั้งใจจะฝากทิ้ง
ฝากทิ้งด้วยนะ
เจอกันนะกี้เจอกันนะเจน
ค่ะ สวัสดีค่ะ